ขึ้นไปอยู่ซะสูงเลย ลงมาลูก มาเร็ว ลงมา ลงไปอยู่ซะสูงเลย อ่ะ ลงมาลูกมา เดี๋ยวไฟช็อตเอาตรงนั้นน่ะ มันไฟแรงสูงนะ ตรงนั้นมันไฟแรงสูง เดี๋ยวมันช็อตเอา ลงมาเลยลูกมา เร็ว ลงมา จะกินไหมเปียกอ่ะ มาเร็ว อ่ะ ลงมาเร็วๆ ป้าแกะให้แล้ว อ๊บ เออ ลงมาอีก ลงมาอีก เร็วๆ มาเร็วๆ เออ ลงมา อ๊บ อ่ะ มา มา ป้าอุ้มลง อ่ะ มา มา ป้าอุ้มลง มาสิ มา ไม่ให้ดมมือ ลงมา เดี๋ยวป้าอุ้มลง มา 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 ปื๊ด <laughs> อ่ะ ไป กิน หนีใครขึ้นไปลูก หือ ทองหยอดหนีใครขึ้นไป หือ หนีไปอยู่สูงเลย หนีไปอยู่สูงเลย หนีใครขึ้นไปอ่ะ อ่ะ กิน ผอมเลยเราอ่ะ จะโตไหม เหลืออยู่ตัวเดียวด้วย หือ ใครไล่ทองหยอดขึ้นไปลูก หือ ไมโลหรืออีสามสีหรือแม่เรา ลูกก็อยากหาแม่ แม่ก็ตบเอา ตบเอา